ก็ฝ่าไฟแดงสักเพลงแล้วกันนะครับ
เราหน้าที่จริงเมืองไทยมองทางไหนเหมือนดังเมืองสวรรค์ ตึกระบันสวยหรู มองดูแลเป็นเชิงชาชันลงหนังลงละครและสลันเล่นกันนี่ละเมืองสวรรค์ของกรุงเทพราตรี โดนแน่จราจรหญิงมาแต่งกันต้นละสวยเพียงงามดี อยู่บ้านเธอเป็นแม่สีเรือนออกจากบ้านเธอเหมือนชายชาตรีแต่งกายละคุมธรรมะทแมงสวยดีรถไม่รถแท็กซี่อยากจะเลือกแน่มา ถ้าพี่เจอพี่ก็ยังงวยงงจะบอกตรงๆว่าพี่นั้นอยากขอร้องหากว่าพี่ในวันไหนโปรดอภัยให้พี่บ้างเถิดน้องอย่าจำมันนักเลยแม่คุณเอ๋ยคนตรองเพราะไม่สั่งของน้องมันทำให้พี่เสียเงิน ถ้าเจอกันพี่ก็ยังงวยงงและบอกตรงๆว่าพี่นั้นอยากขอร้อง หากว่าผิดวันไหนโปรดอภัยให้พี่บ้างเถิดน้องอย่าจำนักเลยแม่คุณเอ๋ยคนตรองเพราะไม่สั่งของน้องมาทำให้พี่เสียเงิน มาโดนแน่ราจรหญิง แต่งต้นละสวยพริกงามดี อยู่บ้านเธอเป็นแม่สีเรือนออกจากบ้านเธอเหมือนชายทัตรีแต่งกายละกุมธรรมะทแมงสวยดีรถไม่รถแท็กซี่อยากจะเลือกแน่มอง มันน่ารักจริงๆกับน้องสาวเห็นกันแล้วไม่ต้องมองเธอ คนละจะคงทำดีทำหน้าที่แม่น่าสักเธอขี่มอเตอร์ไซค์ดูพี่ไล่เหลือเกินเรื่องของพี่มองเพลินละจนพี่ฝ่าไฟแดง
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทุกทีมงานแล้วก็แฟนคลับกันด้วยเนาะเออครับผมขอบคุณกันด้วยนะครับแต่ให้นางรำนั่งพักหน่อยสักนิดหนึ่งนะคุณพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
เออเดี๋ยวให้นางรำพักโอ้ยเดินกันแบบบอลแรงแล้ว <laughs> นะครับขอบคุณกันด้วยนะครับที่แนะนำเพลงขึ้นมาเนาะในค่ำคืนนี้กัน
ครับผม
นะครับอยู่กับเราที่นี่แสงสุวรรณชาโดแล้วก็นางรำสาวแสนสวย
น้องโบนภาพรและก็
น้ำตาลหวานหวานนะฮะ
น้ำตาลหวานนะครับ
ครับผมโอ้โหหวานหวานจริงป่ะพี่
แค่ชื่อก็หวานแล้วนะ
หวานจริงหวานจริง
หวานนะ
ครับ
ช่วงนี้ไม่หวานแล้วเหงื่อออกก็เอือออกเลยพวกมึงเนี่ย
เค็มปี เอ
<laughs> เออนะครับผม
อ
ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณสำหรับทุกทีมงานกันด้วยเนาะเดี๋ยวสักครู่ก็แล้วกันให้นางรำได้นั่งพักเหนื่อยสักนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมขอขอบคุณทางด้านเจ้าภาพกันด้วย
เออ
นะครับในค่ำคืนนี้กันนะครับขอบคุณสำหรับพี่นีนะครับพี่แดงกันด้วยนะครับในค่ำคืนนี้กันแล้วก็ทางด้านเอ่อทางด้านเจ้านาค
ครับผม
เนาะที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับในค่ำคืนนี้กันแล้วก็เพื่อนทางด้านเพื่อนเจ้านาค
เออ
นะครับในค่ำคืนนี้พวกเราทำการแสดงรำวงในค่ำคืนนี้กัน
ครับผม
นะครับพรุ่งนี้เราก็มาแห่อีก
มาแห่นะครับ
เออรับสองเด้งเลยอาจารย์ <laughs> เนาะในค่ำคืนนี้กันนะขอบคุณกันด้วยเดี๋ยวให้นางรำได้นะพักเหนื่อยสักนิดนะคุณพี่เนาะขออภัยกันด้วยนะครับเออนะเห็นใจนางรำสักนิดหนึ่งนะพวกเราร้อยกว่าคนเออลุมล้อมนางรำเข้าไว้ <laughs> เนาะในค่ำคืนนี้กัน นะครับเดี๋ยวโอ้ย อีหนู เอางี้ดีกว่างวดหน้าบอกเวทีเลยบอกว่าติดแอร์ไหมล่ะ <laughs> นะ <laughs> เออเล่นกันแบบติดแอร์เลยนะดีไหมดีใช่ไหม
ดี ติดแอร์เองเองก็ไปนอนกับเขาด้วยแล้วกันงั้นนะ
ถ้าว่าติดแอร์นะอีหนูไม่ต้องติดบนเวทีแล้วเว้ยติดได้แล้วนะ
<laughs> พูดไม่ถูกเลยนะมึง
เออไม่ถูกอ่ะหยอกล้อกันเล่นนะสนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวสักครู่แล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวให้นางรำได้กระพือกับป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 ับอีหนูอย่ากระพือขึ้นบนเวทีเว้ยเฮ้ย
ทำไมฮะ
ไอหาออกเค็มซะแล้วพวกมึงเนี่ย เออเนาะในค่ำคืนนี้กันเพื่อนนาคเอ้
เออเพื่อนนักเอ้ยเพื่อนนักเอ้ย
ย เจ้านาคเขาบอกว่าขอกันขึ้นมา
ครับ
ขออะไร
ขอเพลงที่ไม่ใช่ขออะไรหรอกโอ้โห
ขออะไรเพลงอะไร
เจ้านาคเขาบอกว่าขอขึ้นมาให้เพื่อนนาคทุกคนขึ้นบนเวทีกันด้วย
ครับ
อ่า
เออขึ้นมาขยมนางรำให้ที เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะบวชแล้วมันไม่ได้ขยมมาช่วยขยมกันหน่อย
เออ เออ
ไอ้พวกนี้มันคอยจะให้พวกเราขยมกันอยู่
เออ
เออเนาะ
จริงจริงไหมน่ะ
จริงสิ
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับคนไทยครับยึดกันไว้ยึดกันไว้
ยึดอะไรครับ
เออยึดอกพกถุง
โอ้โห
แน่นอนที่สุดผมเข้าเซเว่นไปมาไอ้เพื่อน
เป็นยังไงฮะ
เออไปซื้อถุงยางอนามัยมาหนึ่งกล่อง
เออ
เออพอซื้อมาเสร็จปุ๊บเราก็แย่ให้ไอ้เคาน์เตอร์คิดเงินเลย
สุดยอดสุดยอด ใช้คำว่าแย่เลยเลยวะเฮ้ย
เออวาง
เออวาง
เออวางที่เคาน์เตอร์ให้มันคิดเงินเลย
ครับผม
มันคิดเงินเสร็จเรียบร้อยอาจารย์มาถามผมว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
พี่คะใส่ถุงไหมคะ
โอ้โห
ถ้ากูซื้อไปแล้วกูไม่ใส่แล้วกูจะซื้อทำไม
มึงจะบ้าเลย
เออ
ไม่ใช่ถุงแบบนั้น
ถุงอะไร
ถุงเซเว่นนะถุงหูหิ้วอ่ะเออโอ้โหมึงก็คิดลึกไปนะไอ้ทิศเอ้ย
โอ้ ไม่เข้าใจเลยกูใส่ล่อมันตรงนั้น <laughs> ครับผมในช่วงเวลานี้นะครับไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
ครับผมผู้ชายท่านใด
เออ
นะครับที่พาผู้หญิงเข้าโรงแรมแล้ว
แล้วจะเป็นยังไง
ทำได้แค่เจ็ดนาที
โอ้โห
อย่าไปทำ
ครับ
โรงแรมให้สามชั่วโมงล่อแมงสามชั่วโมงเลย เดินทางกันเลยครับเจ็ดนาทีจ้า
เย้
เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงจะคิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ
เจ็ดนาทีนะเพื่อนเอ้ย
สุดยอด
ว้าว ว้าว
ด้วยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ทำไมใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอกไม่เคยทำแบบนี้ให้ใคร อันเธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่าเรารักคนนี้จะตาย แล้วสุดท้ายเป็นไง เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจเขาเลยจะไปไม่แคร์
เจ็ดนาทีแล้วเจ็ดนาทีแล้ว
เขาหวังแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ
ไม่ว่าเจ็ดนาทีต้องการเพียงเพียงเท่านี้ก็ไม่ได้รู้สึกดีก็ไม่มีความจริงใจทำเพียงจะคิดจะรอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการจะใจคนเลยจะไปไม่แก่ มาปล่อยน้ำใส่นาน้องกันเลย